สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ก้อง ห้วยไร่ ขอโทษสังคม หลังโกรธหนัก จนเป็นตัวอย่างไม่ดี เรียกได้ว่า เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก เมื่อ ก้อง ห้วยไร่ ต้องแจ้งตาต้าแบบกระทันหันว่า ไม่สามารถไปงานที่วางแผนไว้ได้ เนื่องจากติดงานด่วนที่ต้องส่งในวันถัดไป ทำให้ทั้งสองเกิดการเข้าใจผิด และเกิดความไม่พอใจ หลายคนมองว่า ตาต้ารู้สึกน้อยใจ ที่ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกสุดท้ายเสมอในความสัมพันธ์ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ ก้อง ห้วยไร่ ได้โพสต์ข้อความปกป้องต้องเต ธิติ แต่ชาวเน็ตกลับมองว่าโพสต์นี้รุนแรงเกินไป จนเขาตัดสินใจลบโพสต์ดังกล่าวในภายหลัง ทำให้เกิดการวิจารณ์ในวงกว้าง เกี่ยวกับการจัดการความโกรธ และการแสดงออกของเขาในที่สาธารณะ ไม่นานหลังจากนั้น ก้องได้โพสต์ข้อความขอโทษ และยอมรับว่าตัวเองทำพลาดไป ความโกรธจะทำให้เราโง่ แบบโคตรโง่ และเมื่อวานผมเป็นพี่ที่ทำอะไรโง่ๆ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่โคตรจะไม่ดี เรียกทั้งสองมาคุยกันแล้ว ใครผิดใครถูกยังไม่รู้แน่ชัด เพราะเรื่องของพวกมันโคตรยาว ปล่อยพวกมันเคลียร์กันเอง แต่ที่แน่ๆ ผมผิดแน่นอน หวังว่าน้องทั้งสองคนจะไม่หาโอกาสหาเรื่องให้ผมโกรธ และให้ผมโง่อีก และผมก็จะกลับมาผิดแบบนี้อีก ฝันดีครับ ขอโทษครับ ท่ามกลางกระแส ชาวเน็ตร่วมส่งกำลังใจให้ทุกฝ่ายอย่างล้นหลาม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ